สวัสดีครับ วันนี้จะมา รีวิว เรื่องของการ วิธีถอด ทำความสะอาด ท่อไอดี ในเครื่องยนต์ที่ ไม่ได้อุด EGR นะครับ เพื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจ จะถอดทำความสะอาด ในเรื่องของ EGR นะครับ
ตอนนี้ก็มาแล้วประมาณ 25,000 กิโลใช้เวลา3 ปี เดือน 5 เดือน 2 3 ปี 4 เดือน 3 ปี 15,000 กิโลใช้เดือน 2,000 โล ก็จะประมาณนี้ทำได้ไหมไม่เยอะครับ แล้วก็โอเคนี่ก็มีหน่อยโลนะครับ แล้วนี้ก็ขยับไปก่อนเดี๋ยวจะลงรับลงไป มาแล้วตอนนี้ก็จะมาปิดเดี๋ยวอีกนะครับ ยังไม่ การก่อนเลยนี่นะครับที่เรามาเป็นชุดมา นี่ครับเสร็จแล้ว ไปก็วางลงครับแล้วก็เบอร์ 8ใส่บล็อกเบอร์ 8
กินให้หมดกินให้หมด อร่อยจะตายเนี่ย
ก็ดึงออกได้เลยครับ เก็บไว้ นะครับ วาล์ว เราต้องเอาตัวนี้ออกมาเพื่อจะทำความสะอาด ในราง ของชุด ID นะครับ แล้วก็ใช้เบอร์ 10 ตัวที่ยากแล้ว ออกมาแล้วนะครับ ก็ สะอาด โอเคนะครับสำหรับ ปีกวาล์ว ID ลองคล่องครับ ปกติแล้วมันจะเปิดอย่างเงี้ย ลองคล่องนะครับมันต้องหมุนคล่อง โอเค นี่นะครับ มันก็จะมีครับ ที่ทำความสะอาด สำหรับทำความสะอาดด้านใน นะครับ จริงบางรุ่นมันจะ มีตัวฟองน้ำมันตัวนั้นจะดีกว่า
มีฟองน้ำดีครับน้ำที่เป็นฟองน้ำไปก็ดีแล้วเป็นตัวยาวนั่นแหละโอเคมันใช้ดีกว่าเปลี่ยนได้ได้
พี่ได้ไอเดียใหม่ครับ แมสเก่าๆ แมสเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ช่วงนี้โควิด ก็เอามาประยุกต์ใช้นิดนึง ลด ต้นทุน นี่ครับก็จะเป็น ใน สุดยอดนะฮะ นะครับ ใช้ได้ใช้ได้โอเค โอเค นี่เป็นน้ำมันโซล่านะครับ เดี๋ยวมาล้างตัวนี้กันครับ โอเคครับ นี่หลังจากล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ จะมีน้ำยาตัวหนึ่งที่ทำให้ ตัวนี้สะอาด ตัวนี้ครับไม่ได้โฆษณานะครับ แต่ว่าตัวนี้ใช้ดีจริงๆล้างห้องเครื่อง คราบสกปรกคราบน้ำมันที่ติดตามอุปกรณ์ต่างๆฉีดแล้วไม่ต้องขัด ใช้น้ำออกล้างออกได้เลย ใช้น้ำล้างออก แล้วก็มาเช็ดให้แห้ง ก่อนที่จะประกอบแค่นั้นเองครับ
เอาขวดเอาน้อง เอาขวดเอาไปเลยได้โยนขึ้นจากขวด เอาไปเช็ดไปขวดอันเลย ไม่หมดหรอก
พยายามใช้มือเปล่า ขันน็อตให้จนแน่นก่อนนะครับ ให้ตึงมือก่อน ให้จน เกือบสุดเกลียวก่อน เพราะถ้าเราใช้ประแจขันเลย ถ้าเกิดเกลียวปีน มันจะทำให้เสียได้ ใช้แรงมือเรา ขันเข้าไปก่อน จนสุดระยะ ของเกลียวก่อนนะครับ
เอาไปใส่ช่องฟิตไว้ก่อนไป เดี๋ยวมันละลายไป
โอเค ตึงมือพอนะครับ ยังไม่ต้องอัด
เลยกลัวมันจะหมด
เราต้องใส่ตัวนี้ก่อน
ไปฟิตเลยไปเลยปะ น้องกายไม่สบายน้องกายกินไม่ได้ ไม่ฟิตได้ไงล่ะมันก็ละลายหมดสิ หมึกขายอะไร ลูกละ หมึก หมอก็ใส่หมออ้วนไป เราไปซื้อหมึกยกก็หมอที่หนึ่ง
แค่ตึงนะครับไม่ต้องอัดแน่นเพราะตัวนี้เป็นพลาสติก แตก แต่ระวังอย่าให้หลวมนะครับ อาจจะหลุด วาล์วปีกผีเสื้อนะครับ นี่ล้างทำความสะอาดนะครับ สดใส เหมือนกันครับเวลาใส่ ตอนแรกนี่ไม่เป็นไรใส่ตัวง่ายก่อนได้ ใส่ตอนที่แรกใส่ตัวที่มันง่ายก่อนครับเพื่อประคองได้ ใส่ตัวที่มันยาก เวลาใส่น็อต พยายามใส่ตรงข้าม นะครับ ก่อนใส่น็อตจะอัด พยายามใส่ให้ครบทุกตัวนะครับหมุนให้ได้อย่างน้อย 3-4 เกลียวก่อน ให้ได้ 3-4 รอบ เพื่อจะได้ไม่ เจอปัญหา น็อตปีนเกลียว แล้วก็ เอาตัวนี้ครับหมุนด้วยมือนะครับไม่ต้องหมุนแรง หมุนด้วยมือช่วยก่อน ก็ ยังไม่ต้องหมุนแน่นครับ โอเค แล้วก็ ใช้ขัน กระบอกสูบเอง หนึ่งท่านนะครับ ขันแรงครับตรงนี้เป็นพลาสติก แตกงานเข้า โอเค เสร็จแล้วก็ประกอบสาย ร้อย เดี๋ยวก็สายนี้ เดี๋ยวผมลองเปิดระบบให้มันตัวนี้ทำงานก่อน แต่อย่าลืมล็อกตัวนี้นะครับประกอบเสร็จแล้วลืมล็อกสาย โอเคครับ หน่อย มาจับอันนี้แป๊บหนึ่ง พอเสร็จสตาร์ทมันสั่น ลมร่วง จับกล้องไว้ก่อน มันถ่ายทิ้งไว้ โอเคครับก็มาประกอบ ชุดท่อ ไอดีกันต่อ อ้าวไม่กินเลย ไม่กินเลย โอเคครับเสร็จแล้ว เรียบร้อย นิดหน่อย